เอาละฮะนี่ฮะนี่แล้วก็เมาเพิ่นลำแล้วก็มีตังนำมาลำก่อนำเรือ
เพียงแต่บักหล้าให้เอื้อยบายแขน เกิบคู่500,000เอื้อยกะสิซื้อให้
บ่กล้าบอกไผ หัวใจมักบ่าวรุ่นน้อง ได้เพียงจอบจอบมองมองไม่
โอเค เราสูงประมาณ165ถ้าสมมติว่ามีแฟนสูง180ก็จะ เองอะไรแบบเนี้ยเข้าใจไหม นี่ เข้าใจไหม อยากตัวเล็กเข้าใจไหมอยากมี moment แบบเฮ้ยไอ้เต้าตัวเล็กตัวเล็กอะไรแบบเนี้ย
เมื่อฉันใส่แมส
You wanna fight on tough? I'm talking about.
เมื่อฉันถอดแมส
โอ้เย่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 กันมากี่ครั้งแล้วเขาก็เทโอเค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 มึงพูดอย่างนั้นแล้วมึงก็เซกูรู้มึงเศร้าเขามาเดิมมามาเห็นว่าเขาทิ้งไปประกาศตาย
อยากสิซิมซิมอายก่อนหมู่อยากเข้าไปอยู่ในใจของอายต้องใส่กระบวนท่าใด จังสิได้เป็นแฟนอายละน้อ